กันด้วยนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับเรื่องฉันพาลูกสาวตัวน้อยมาถล่มบ้านอดีตสามีตอนที่สิบเอ็ด พวกเขาต้องการให้ฉันดื่มกับพวกเขาด้วย ไปเริ่มกันเลย อย่าขัดเรื่องนี้ในภายหลังนะ นี่เป็นงานแรกที่ลีน่าให้ฉันทำ ตั้งแต่ฉันเข้าร่วมกับบริษัทเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการร่วมมือกันระหว่างบริษัทในเมืองซี มันเป็นโครงการสำคัญมากโครงการแรกที่ฉันได้ทำตั้งแต่ กลับมายังประเทศบ้านเกิดของฉัน อืมสู้ตาย ฉันหวังว่าฉันจะได้รับบางสิ่งบางอย่างกลับมานะ ภายในสถานที่แห่งนี้ถูกปิดสนิทจน ไม่ปล่อยให้แสงธรรมชาติหรือแมลงสักตัวเข้ามา แม้แต่น้อย ซึ่งทำให้ฉันหายใจไม่ออก ประธานหลิวไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ อ้าวลูซี่ คุณมาแล้วเหรอคุณมาสายนะ คุณมาสายไปครึ่งชั่วโมงคุณถูกลงโทษด้วยการดื่มไวน์แดงหนึ่งแก้วนะ คุณลูกกฎเกณฑ์นี่มาเร็วมาดื่มกันเถอะ มาดื่มกัน โอเคค่ะมาดื่มกัน ทำไมพวกเขาต้องดื่มด้วยล่ะ ฉันนึกว่าที่นี่กลายเป็นการประชุมดื่มเหล้าไปแล้วเหรอ ลูซี่คุณยังคออ่อนเหมือนเดิมเลยนะ แล้วผู้หญิงคนนี้ล่ะไม่ดื่มด้วยเหรอ นั่นคือประธานหลิวผู้รับผิดชอบในครั้งนี้เขาเป็นคนที่รับมือที่ยากมาก ฉันขอแนะนำให้เธอดื่มดีกว่านะคุณรู้ไหมว่าธุรกิจนี้คือเกมการดื่ม หากพวกเขามีช่วงเวลาดีๆคุณสามารถพูดคุยเรื่องต่างๆกับพวกเขาได้ พวกเราจะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ในภายหลังโอเค ดูเหมือนว่าฉันต้องดื่มมันสินะ โอ้ทำได้เยี่ยมมากเลยน้องสาวของคุณลูซี่ โอ้คุณนี่กล้าหาญจริงๆคุณดื่มเก่งมาก ดูเหมือนว่าพวกเราจะมีเพื่อนอีกคนที่สามารถดื่มไวน์ได้แล้วสินะ ประธานหลิวทำไมพวกเราไม่มาดื่มกันด้วยล่ะคะ หลังจากผ่านไปสักพัก เว้ยเว้ยฉันกำลังจะไปเข้าห้องน้ำน่ะฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายคุณอยู่ที่นี่ต่อกับประธานหลิวนะ เฮ้ยบังเอิญจังเลยอ่ะ ฉันก็อยากไปเข้าห้องน้ำด้วยนะสิไปด้วยกันนะ เอ๊ะโอ้ฉันอยากออกไปสูบบุหรี่แล้ว ฉันจะกลับมาในภายหลังนะ งั้นฉันจะออกไปโทรศัพท์ข้างนอกด้วยสิ เงียบฉี่ จ้ะ เว้ยเว้ยมาเหลือแค่พวกเราแค่สองคนแล้วเนอะ เรามาทำอะไรหนุกๆกันดีกว่า มาถึงเวลาพักแล้วค่ะ เหตุใดฉันจึงจะ ไม่สามารถใช้โอกาสนี้ในการแนะนำให้คุณรู้จักกับโครงการการร่วมมือกันระหว่าง จี เอช และ บริษัทของคุณหลิว ทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้นล่ะเรายังมีเวลานะ ใช้เวลาของคุณดีๆสิ โปรดประพฤติตัวให้ดีด้วยค่ะประธานหลิวมันนานแล้วนะ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับการร่วมมือกันดีกว่านี่เป็นข้อมูลของ จี เอช ฉันไม่รู้ว่าบริษัทของคุณจะให้คำตอบว่ายังไง นี่ฉันไม่ได้บอกว่าพวกเรายังมีเวลาเหลือเฟือเหรอ ใช้เวลาของคุณในการพูดคุยสิ ฮึ อย่านะ ประธานหลิวกรุณาประพฤติตัวดีๆด้วยค่ะ มันดึกแล้วฉันมีงานอื่นต้องไปเข้าร่วมดังนั้น ฉันจะมาขอโทษด้วยตัวเองในภายหลัง เนื่องจากประธานหลิวไม่ให้ความสนใจกับการร่วมมือ ฉันจะไม่รบกวนคุณหลิวอีกต่อไป อืมนี่นี่นี่ มานี่เลย เอ๊ะ คุณกำลังแกล้งทำไปเพื่ออะไรล่ะทุกคนในแวดวงของพวกเราน่ะรู้จักคุณดีเสียเว่ยเว่ย วิดีโอของเธอเมื่อห้าปีก่อนน่ะจะกลายเป็นไวรัลอีกครั้งแล้วนะ อืม ฮะ วิดีโอเมื่อห้าปีก่อนเหรอ ไม่นะ